MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องศึกวัดใจนายฉลามใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ พระเอกกลับมาพักที่ห้อง เขารำคาญลี่เป่าจึงไล่เธอกลับ หลันเทียนมาเยี่ยม ก็เล่าว่าฝันเห็นเด็กจมน้ำซ้ำๆ หลันเทียนให้พักผ่อนจะไปบอกทีมให้งดซ้อมหนึ่งวัน วันรุ่งขึ้นกองถ่ายโฆษณาเข้ามาใช้สถานที่สระว่ายน้ำของสโมสร ทำให้ต้องหยุดซ้อมไปโดยปริยาย ก้วนเจ๋ไม่พอใจที่พระเอกทำให้การซ้อมเลื่อนออกไป จึงเดินออกไปด้วยความโกรธ เจียงซื่อตามไปบอกว่าอย่าโกรธไปเลย คนที่เอาของกินไปใส่ในล็อกเกอร์บ่อยๆ ไม่ใช่เขาแต่เป็นพระเอก ที่กองถ่ายพระเอกแสดงเป็นธรรมชาติ คือแข็งอย่างกับก้อนหิน ผู้กำกับสั่งเทคเป็นสิบรอบ กว่าจะเสร็จก็ปาไปจนค่ำ งานเลี้ยงเลิกกอง ทุกคนมาร่วมดื่มกิน และเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน พระเอกกับนางเอกปลีกตัวออกจากงาน และได้เจอกันระหว่างทางไปสวนหิ่งห้อย ก็กอดจูบกันด้วยความคิดถึงสุดหัวใจ สัญญาว่าเมื่อไหร่ที่คิดถึงกัน ให้ทำสัญลักษณ์นัดพบด้วยการใส่รองเท้าที่เขาเคยให้ไว้ ก่อนเข้าบ้าน นางเอกทำกระเป๋าตังตก ในนั้นมีรูปภาพตอนเด็กของเธอกับพี่ชาย พระเอกเห็นก็รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาจึงเสิร์ชหาข่าวเด็กจมน้ำที่เกาะไหหนานเมื่อสิบปีก่อน จำได้ลางๆว่าตอนนั้นพ่อพาไปสอนว่ายน้ำที่ทะเล พอโทรถามพ่อก็ได้รู้ว่าที่นั่นคือไหหนานนั่นเอง โค้ชหวงพาหลานซินที่เมาหมดสภาพกลับห้อง แต่ถูกเธอขังไม่ให้ออกมา ส่วนลี่เป่าก็นอนรอพระเอกที่ห้องทั้งคืนจนเช้า แต่เขาก็ไม่กลับ พระเอกโทรถามสำนักข่าวที่เขียนข่าวเรื่องเด็กจมน้ำเมื่อสิบปีก่อนเพื่อถามหาพยานที่เห็นเหตุการณ์ แต่พยานคนนั้นย้ายร้านไปอยู่ที่เกาะเฟินเจียแล้ว โค้ชหวงนอนตาค้างทั้งคืน หลันซินตื่นมาก็โวยวายว่าเขาคิดไม่ซื่อ โค้ชหวงโมโห คนที่น่าโวยวายควรเป็นเขามากกว่า เล่นล็อกห้องทั้งคืนจนเขาไปไหนไม่ได้ สักพักพระเอกโทรมาขอลาหยุด นางเอกซื้อของไปทำอาหารให้ เปิดห้องมาเจอลี่เป่า แกล้งทำเป็นอยู่กับพระเอกในห้องอาบน้ำ เจ้าเย็นบอกพระเอกไม่อยู่ในห้องเพราะมีธุระ เลยรู้ว่ายายดารานั่นกำลังจัดฉากโกหกอยู่ พระเอกไปที่เกาะเฟินเจีย พอพบพยานก็เอารูปจื่อห้าวกับตัวเองให้ดู เพื่อถามถึงเหตุการณ์วันนั้น ชายร้านขายของฝากคิดว่าเด็กที่ท้าแข่งว่ายน้ำคือเขา แต่มาจำได้ทีหลังว่าไม่ใช่ หลังจากนั้นนักข่าวสีมาถามเรื่องนี้เหมือนกัน จึงเล่าให้ฟังตามจริง แต่ก่อนหน้าที่บอกพระเอกไปนั้นเขาจำผิด พระเอกรู้สึกผิดที่ทำให้จื่อห้าวจมน้ำตาย จึงจะฆ่าตัวตายด้วยการเดินลงทะเล ฝ่ายนางเอกกำลังใส่รองเท้าคู่เก่ง จู่ๆส้นก็หัก เลยคิดว่าเป็นลางร้าย พอนอนหลับก็ฝันร้ายถึงพระเอก ชายร้านขายของฝากดึงตัวพระเอกขึ้นจากน้ำปลอบใจว่าคนตายก็ตายไปแล้วอย่าคิดมากให้ไปพักที่บ้านของเขาก่อนนักข่าวสีสงสัยว่าพระเอกน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของจื่อห้าวจึงโทรบอกหลันเทียนหลันเทียนห้ามเขียนข่าวกระทบกับการแข่งจากนั้นก็โทรบอกพระเอกว่าจะไปหาพระเอกเล่าเรื่องเมื่อสิบเอ็ดปีก่อนเขาท้าแข่งว่ายน้ำกับจื่อห้าวมีคนเตือนก็ไม่ฟังหลันเทียนว่ามันเป็นอุบัติเหตุลืมอดีตแล้วหันมาตั้งใจซ้อมดีกว่าพระเอกคิดว่าตนกับนางเอกไม่อาจรักกันได้อีกต่อไปจึงให้หลันเทียนเป็นคนดูแลแทนหลันเทียนสมเพชตัวเองอยู่ในใจที่เอาแต่อิจฉาในขณะที่พระเอกเสียสละตนเองเพื่อความสุขของคนอื่นพระเอกกลับมาซ้อมตามปกติก้วนเจ๋เอานมมาให้ตอบแทนที่เขาเอาของกินมาให้บ่อยๆแต่เป็นคนสายซึนพูดดีๆไม่เป็นพระเอกไม่ถือสารับไปดื่มแต่โดยดีระหว่างนั้นนางเอกบุกมาถึงห้องเปลี่ยนชุดต่อว่าเขาที่หลบหน้าเธอตลอดพระเอกจึงไล่เธอออกจากการเป็นเชฟส่วนตัวอีกครั้งนางเอกคิดว่าพระเอกเล่นละครตบตาแต่เขาบอกว่าอยากจะเลิกกับเธอจริงๆจะเอาเวลาไปให้กับการแข่งขันที่ผ่านมาไม่กล้าบอกเพราะเกรงใจแต่นางเอกคิดว่าจะต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆส่วนพระเอกเมื่อบอกเลิกไปแล้วก็เครียดจนทำร้ายตัวเองหลันซินเรียกโค้ชหวงมาบอกว่าจะรับผิดชอบด้วยการแต่งงานกับเขาโค้ชหวงฟังแล้วยิ่งโกรธสงสัยว่าเธอประสาทเสียไปแล้วแน่ๆนางเอกกลับมาทำอาหารให้พระเอกใส่รองเท้าคู่เก่งเพื่อนัดพบตามที่เคยตกลงกันไว้รอที่สวนหิ่งห้อยจนค่ำก็ไม่มีแม้แต่เงาของเขาอาจารย์ฟางถามถึงอาการป่วยของพระเอกเพราะเขาไม่ยอมไปบำบัดโค้ชหวงคิดว่าไปรักษาตามปกติเพราะสถิติการซ้อมดีขึ้นมากนางเอกมาหาพระเอกที่ห้องแต่ถูกตัดรอนว่าอยากเลิกกับเธอจริงๆเธอกอดและบอกความในใจว่ารักเขาคนเดียวไม่อาจตัดใจได้จนเขาเกือบจะใจอ่อนแต่ลี่เป่าดันโทรเข้ามาจึงแกล้งทำเป็นห่วงจะส่งของว่างไปให้ลี่เป่าที่กองถ่ายนางเอกเดินกลับบ้านด้วยอาการอกหักหลานเทียนเข้าไปปลอบแล้วพาไปส่งบ้านส่วนพระเอกก็ป่วยไข้ขึ้นนางเอกฝันว่าพระเอกมาสารภาพว่าไม่ได้อยากเลิกกับเธอจริงๆซึ่งความจริงก็ไม่ต่างกับความรู้สึกของเขาเลยแต่ละวันพระเอกต้องแสร้งทำเป็นว่าสบายดีซ้อมว่ายน้ำกับทีมอย่างขยันขันแข็งจากนั้นก็บอกอาจารย์ฟางว่าจะไม่เข้ารับการบำบัดเพราะเจอสาเหตุและแก้ไขด้วยตัวเองจนหายดีแล้วอาจารย์ฟางคิดว่าไม่น่าจะง่ายดายขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เซ้าซี้ให้รักษาต่อบอกเพียงว่าหากมีปัญหาก็มาหาได้ทุกเมื่อส่วนนางเอกก็ยังมารอที่ห้องพยายามโทรหาก็ไม่รับสายหลันเทียนปลอบให้ลืมพระเอกซะแต่เธอรักเขามากจนไม่อาจทำใจได้ในเวลาสั้นๆหลันเทียนโมโหเลยพลั้งปากคิดว่าพระเอกจะบอกทุกอย่างหรือไงยิ่งทำให้คิดว่าเขาจะต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ต้องเลิกกับเธอแน่ๆโค้ชห่วงยื่นคำขาดกับหลันซินห้ามมาตอแยเขาอีกถ้ายังไม่หยุดจะไปขอหมายศาลให้สั่งห้ามเข้าใกล้ หลันเทียนแค้นใจทำเท่าไหร่นางเอกก็ไม่ตัดใจจากพระเอกสักทีจึงโทรบอกนักข่าวสีให้ลงข่าวด้านพระเอกยอมบอกความจริงว่าเขาเป็นคนทำให้จื่อห้าวจมน้ำตายนางเอกคิดไม่ถึงพี่ชายตายไปแล้วตั้งนานจะวนมาทำร้ายเธอได้อีกแต่ที่เสียใจสุดๆคือพระเอกมาบอกให้เธอรับรู้เรื่องโหดร้ายแบบนี้ทำไม แม่ของนางเอกรู้ข่าวก็เสียใจอย่างกับคนบ้าหลันเทียนพาส่งโรงพยาบาลนางเอกขอบคุณที่ช่วยเป็นธุระให้แล้วคุยกันเรื่องข่าวเธอสงสัยว่านักข่าวรู้เรื่องนี้ได้ยังไงทั้งที่เธอก็เพิ่งรู้เมื่อวานหลันเทียนกลัวถูกสงสัยจึงบอกว่าพระเอกรู้ว่านักข่าวจะเผยแพร่เรื่องนี้จึงรีบบอกความจริงกับเธอก่อนลี่เป่ากับพ่อแม่พระเอกรู้เรื่องข่าวเช้าก็ดิ่งมาหานักข่าวพากันมาทำข่าววุ่นวายพ่อพระเอกปฏิเสธว่าลูกชายไม่ได้ทำเรื่องนั้นถ้ายังใส่สีตีไข่อีกจะฟ้องให้หมดลี่เป่าฉวยโอกาสตอกย้ำเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับพระเอกสองเรื่องตีกันหัวจะปวดโค้ชหวงจึงให้จบการแถลงที่ยิ่งพูดยิ่งยุ่งนี่สักทีชายร้านขายของฝากอ่านข่าวที่ผิดเพี้ยนจากสิ่งที่เขาเล่าความจริงแล้วเด็กที่ท้าจื่อห้าวแข่งว่ายน้ำคืออีกคนหลังเกิดเหตุก็หายตัวไปส่วนพระเอกคือเด็กที่ลงไปช่วยต่างหากนักข่าวสีโทรบอกหลันเทียนทำยังไงก็ได้ไม่ให้เรื่องนี้หลุดออกไป โค้ชหวงมาขอให้หลันซินจัดรอปอภอเพิ่มกันนักข่าวมาวุ่นวายที่สโมสรว่ายน้ำหลันซินลุกใหม่ทำท่าไม่สนใจย้ำกับตัวเองว่าต้องอดทนอย่าเป็นฝ่ายรุกก่อนหลันเทียนยังมีจิตสำนึกชวนพี่อีนักว่ายน้ำทีมชาติมาพูดกระตุ้นให้พระเอกมุ่งมั่นกับการว่ายน้ำเพียงอย่างเดียวเพราะคู่แข่งรอบนี้มีแต่คนเก่งๆรวมถึงพี่อีด้วย นางเอกคิดไม่ตกว่าจะเกลียดพระเอกยังไงเพราะใจเธอยังเป็นห่วงเขาอยู่ดีเมื่อเจอกันที่ร้านอาหารก็ต้องหลบหน้ากันเธอปลีกตัวออกมาพระเอกคอยตามอยู่ห่างๆจู่ๆก็มีผู้ชายสองคนเข้ามาซ้อมแก้แค้นแทนจื่อห้าวที่แท้เป็นน้าของนางเอกที่เพิ่งออกจากคุกมารุ่งขึ้นแม่ของนางเอกให้น้องชายไปคุยเรื่องแต่งงานระหว่างหลันเทียนกับนางเอกนางเอกร้อนใจจะไปห้ามชนเข้ากับพระเอกโดยบังเอิญแล้วหยิบโทรศัพท์สลับกันทีมว่ายน้ำซ้อมท่าฟรีสไตล์โค้ชสังเกตเห็นความผิดปกติไหล่ซ้ายของพระเอกยกได้ไม่เต็มที่หมอประจำทีมแนะนำให้ไปโรงพยาบาลและให้หยุดซ้อมไปก่อนแต่พระเอกไม่บอกใครจนกว่าจะแข่งเสร็จสักพักหมอโทรมาอัปเดตแต่นางเอกเป็นคนรับสายเธอโกหกหลันเทียนกับน้าว่ามีนัดกับเจ้าเยี่ยนโค้ชหวงเลี้ยงเครื่องดื่มหลันซินตอบแทนที่กันนักข่าวไม่ให้วุ่นวายระหว่างคุยกันหลันซินทำท่าทางแปลกๆโกโก้มโนว่าโค้ชหวงลังเธอไว้ที่ไหนได้เสื้อติดกับเก้าอี้หันมาเห็นโค้ชมองอย่างสมเพชเลยจุ๊บเขาแก้เขิน นางเอกเอาโทรศัพท์ไปคืนพระเอกที่สระว่ายน้ำและพูดให้กำลังใจ เมื่อการแข่งขันมาถึง พระเอกว่ายได้สูสีกับพี่อี แต่ก่อนจะเข้าเส้นชัยเกิดเจ็บไหล่ว่ายต่อไม่ได้ จึงทำเวลาได้แย่ที่สุด น้าของนางเอกหลุดปากบอกว่าพระเอกได้ที่โหล่เพราะส่งคนไปซ้อมจนเจ็บไหล่ นางเอกไปขอโทษแทนน้า แต่เขากลับบอกว่ามีปัญหาเรื่องไหล่มานานไม่เกี่ยวอะไรกับน้าของเธอนางเอกเกือบจะขอคืนดีกับพระเอก แต่คิดว่าคนรอบตัวต้องไม่ยอมแน่ ระหว่างนั้นลี่เป่ากับพระเอกก็แถลงข่าวการมั่นแบบสายฟ้าแลบ แล้ว อี พี ที่ ยี่สิบแปด ก็จบลง ติดตามศึกวัดใจนายฉลาม อี พี ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ